ท่องไนล์ ตอนแรก ที่ศูนย์ฝึกบินแห่ง พัทนา ตอนสายของวันหนึ่งหลังจากจบที่การมอบวุฒิ บัตรการบิน เสร็จสิ้นแล้ว เหล่านักบินจบใหม่ เดินออกจากห้องประชุม มารวมตัวกันที่อัศจรรย์สนามฝึก แถวอันเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรากฏต่อหน้าผู้ร่วมงานที่มาจาก ทั่วทุกสารทิศ พวกเรา หรือพวกเขา ต่างก็มาชุมนุมกันเพื่อรอชมพิธีแสดงโชว์ทางอากาศ อันน่าตื่นเต้นดีใจ น่าตื่นตาตื่นใจ ที่จัดขึ้นทุกๆปี เป็นการฉลองให้แก่นักบินผู้ผ่านการฝึก ผู้ที่ได้ อุตสาหะร่ำเรียนศึกษามานานเกือบห้าปี สนามฝึกบินแห่งนี้ก็จะกลายเป็นที่ที่แสดง ความทรงจำ ให้แก่ผู้มาร่วมงานอย่างไม่รู้ลืม เด็กหนุ่มวัยรุ่น เด็ก รวมถึงผู้ใหญ่ที่พากันมา ร่วมงานในทุกๆปี ถือว่าเป็นงานใหญ่ของที่นี่เลยทีเดียว ภูมิภาคแห่งความยิ่งใหญ่ทางตอนเหนือ ของอินเดีย เมืองพัทนา ดินแดนแห่ง สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่หล่อเลี้ยงผู้คนพืชพันธุ์ และหล่อหลอมเอาจิตวิญญาณที่รวมกันอุทิศ ถวายแด่พระเจ้า ที่ทั้งเราและเขา เคารพบูชา สายน้ำที่นำพาผู้คนมารวมตัวกัน จนเกิดเป็นสังคมพหุภาคี ที่ยากที่จะหาที่ใดเสมอเหมือน ที่นี่ สายน้ำที่ริมฝั่งเต็มไปด้วย อาคารบ้านเรือน หลากหลายรูปแบบรูปทรง เช่นเดียวกับ ชานเมืองพาราณสี หรือชานเมืองเดลี ไกลออกไปจากริมฝั่ง ไม่ถึงครึ่งไมล์ พื้นที่ ก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไปทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งภูมิประเทศเป็นหินผา อยู่ริมเชิงเขา มีหลืบมีซอก ซ่อนอยู่ เถาวัลย์หญ้าสูงและไม้ไผ่แผ่กิ่งปิดทาง ปิดซอกปิดหลืบเหล่านั้นแทบจะไม่ได้สังเกตเห็นเลย ณ บริเวณนั้นชายแก่ ยืนจะจดจ้องจ้อง เดิน วนไปวกมา วกไปวนมา รอบๆบริเวณเชิงผานั่นละ ปืนสั้นในมือและก็มีด เขาถืออย่างกระชับมั่นทั้งสองข้างตลอดเวลา ท่าทางเขาดูจะหงุดหงิด ปนกระวนกระวายต่างไปจากทุกวัน ความมืด เริ่มมาเยือนละ หน้าผาอันสูงชัน แล้วก็ยังรกรื้อ เต็มไปด้วยเถาไม้ กิ่งไม้ ทำให้ตาแก่แก ก็ทำได้เพียงจุดฟืนจุดไฟไล่ความมืดและความเย็น รอที่ความ มืดมากขึ้นมาเยือนเท่านั้นเอง แกก็นั่งจมปุกอยู่ข้างๆกองไฟนั่นแหละ จน สุดท้ายก็มาดึกจนได้ และบนผาสูง ที่สูงขึ้นไป บัดนี้มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหว สิ่งนั้น จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน สิ่งชีวิตที่ว่านั้น ค่อยๆเคลื่อนตัว ริมตามริมหน้าผาลงมายัง ซอกหลืบ เรื่อยๆ ที่ซอกผาด้านใน ตอนนี้ ชายแก่ ก็ได้รับรู้ถึงสิ่งผิดปกติจากข้างบนแล้ว สิ่งที่ลงมานั้น บนล่างปกคลุมไปด้วยขนรกรุงรัง ตั้งแต่ขาแขนอกและเส้นผม กระทั่งหนวดเครา ผมที่ย้อยปก ย้อยคลุม แล้วก็ ฟูอยู่เต็มศีรษะนั้น ทำให้มอง ไม่เห็นลูกดวงตา เห็นแต่เส้นผม ปิดไปทั่วทั้งศีรษะ ท่าทางของมัน จะเมื่อยจะเหนื่อย และก็ ออกอาการ กระตุ้นตัวเอง สลัดเนื้อสลัดตัวจากความเมื่อย จากการที่ต้องใช้แรง ปีนป่ายลงมา อีกยังยังจากความ ที่ ต้องมายืนจังก้าท้าแดดท้าลมบนผาสูง มาตลอดสี่วันก่อนหน้านั้น แล้ว มันก็แหวกพงหญ้าวงเถาวัลย์ออกมา ปรากฏต่อหน้าชายแก่ โสตประสาทของแกหูตาไวอยู่แล้ว เมื่อตื่นแล้วมารออยู่สักพักใหญ่แล้ว แกก็แกล้ง ทำตัวให้นิ่ง ไม่เป็นที่ผิดสังเกต ปิดตา ทำเหมือนคนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ดิ้นไม่ลุกไม่อะไรเลย แต่ ในมือนั่นสิ แกกุมปืนสั้นแน่นเลย ในท่านอนอย่างนั้นแหละ เสียงก้าวเดิน เข้ามาใกล้ เข้ามาใกล้ แล้วมาหยุดที่ปลายเท้า สิ่งที่แกได้ยินตอนนี้ไม่ใช่เสียงเดินละ แต่กลายเป็นเพียงเสียงถ่านไฟ บนกองไฟที่แตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ประกอบกับใจของแกเองก็เต้น อย่างเป็นจังหวะด้วยแกคุมสติได้อยู่พอสมควร ถึงกระนั้น